สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่า ความรักที่เขามีให้คุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ความรักที่เขามีให้คุณ อือหือ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ แม่หมอว่า โอ้ ความรักที่เขามีให้คุณมันก็จริง มัน มันก็จริงจัง มันก็จริงใจ มันก็ต้องการเป็นครอบครัวกับคุณอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะมีใครบางคนที่ เรียกอะไรนะ ความสัมพันธ์ตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันอยู่ในเขาเรียกอะไรนะ เห็นไหม มัน มันสามเศร้าก็ได้สำหรับใครบางคนอะนะ สำหรับใครบางคนมันอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสามเศร้าอยู่ก็ได้นะ คนคนเนี้ย หรือว่า หรือว่าถ้าไม่ใช่นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจอยู่นะ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาอยากจะวางแผนอะ อยากจะวางแผนครอบครัว อยากจะวางแผนที่ เขาเรียกอะไรนะ อยากจะวางแผนการ การที่คุณกับเขาจะอยู่ร่วมกันอะนะ มันต้องทำอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องธุรกิจหรือเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะ เห็นไหม ถ้าคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วอะ รู้สึกว่าตอนนี้กำลังวางแผนที่จะ ที่จะมีธุรกิจหรือที่จะทำอะไรร่วมกันน่ะ ที่จะทำให้ครอบครัวมันมั่นคงขึ้น ที่ให้ครอบครัวมันดีขึ้นนะ ถ้าไม่ได้ ถ้าตอนนี้ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันสามเศร้าอยู่นะ ด้วยมันเป็นเหรียญไง นะแม่หมอว่าก็ ก็ความรักที่เขามีให้คุณ <laughs> ความรักที่เขามีให้คุณก็ค่อนข้างจริงจังจริงใจอยู่นะ เห็นไหม อืม หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันต่างคนต่างนิ่งกันก็ได้เนาะ ต่างคนต่างต้องการกันและกันนะ แต่ต่างคนต่างนิ่ง นะ อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามก็ได้เนาะ เห็นไหม แต่ว่ารู้สึกว่าอยาก ถ้ามันทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันอ่ะ สามเหรียญ แสดงว่าคนคนนี้ รู้สึกว่ายังส่องนะ ยังส่อง ยังต้องการเจอคุณ ยังต้องการพูดคุยกับคุณอยู่เลยนะ เขารู้สึกว่าเขายังอยากเจอคุณอ่ะนะ ยังรู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมีอะไรที่จะต้องปรับ มีอะไรที่จะต้องคุยกัน มีอะไรที่จะต้อง เออ มัน มันรู้สึกว่าเขายังอยากจะกลับมาคุยกับคุณอ่ะนะ เห็นไหม อืม สามเหรียญถ้ามันเป็นคนที่รักกันดีเป็นคนในครอบครัวแสดงว่าตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะสร้างอนาคตร่วมกันอะไรที่มันมั่นคงขึ้นอะไรประมาณนี้เห็นไหมสามเหรียญนะ อืม สำหรับใครบางคนก็นิ่งก็ห่างแต่ว่ารู้สึกว่ายังยังส่องนะยังอยากกลับมาหาคุณนะ นะ ถ้าคนที่เคยเป็นครอบครัวกันอ่ะนะแต่ว่ามีถ้ามีปัญหากันเห็นไหม เขาก็ยังอยากจะกลับมาหาคุณยังอยากจะกลับมาอยู่ร่วมกับคุณเนาะแต่อาจจะมีใครบางคนที่ แต่งงานแล้วหรือมีคู่แล้วก็ได้นะคะสามเหรียญอ่ะนะแต่ว่า มันมีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาอีกอะไรประมาณเนี้ยนะด้วยมันขึ้นสามเหรียญไงแม่หมอก็เลยมอง มองเป็น อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สามกันแต่แต่ว่าถ้า ถ้าวันนี้เรามาดูว่า ความรักที่เขาเรียกอะไรนะความรักที่เขามีให้คุณอ่ะเออมันมันก็ค่อนข้างแบบคุณเป็นคนสำคัญเลยแหละนะ อืม คุณเป็นคนสำคัญเลยแหละแต่ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดคนเก่าๆรอเคลียร์ความสัมพันธ์กับคนเก่าๆอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าถามว่าคุณสำคัญไหมคุณก็สำคัญสำหรับเขามันเป็นเหรียญอะนะ แสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะถ้าคุณไม่อยากนิ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันนิ่งเขาก็รู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะ คนคนนี้อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณเจรจากับคุณว่าคุณต้องการยังไงคุณจะเอายังไงอะไรประมาณนี้นะ อืม มันมีใครบางคนที่เคลียร์คนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะยังติดปัญหาคนเก่าๆอยู่อาจจะยังเคลียร์ไม่ได้นะ อืม ถ้ามันเป็นความรักนะแต่ถ้ามันเป็นงานหรือธุรกิจอะแม่หมอว่าดีเลยนะอืม แต่ถ้ามันเป็นความรักก็ก็จริงใจแหละนะแต่อาจจะระวังระวังปัญหาเรื่องมือที่สามนะ อืมหรือถ้ามันเป็นครอบครัวที่นั่นแหละที่แม่หมอบอกว่าถ้ามันรักกันดีอ่ะคุณจะมีการวางแผนอนาคตที่มันชัดเจนขึ้นนะ เร็วๆนี้แหละนะ อืม ความรักที่เขามีให้คุณ โอ้โห แสดงว่าคนคนนี้ รู้สึกว่า เออคุณอาจจะลังคบอยู่กับคนไกลก็ได้เนาะคนคนเนี้ย อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้เพราะแม่หมอเห็น The Star นะคนที่ต่างวัยกับคุณต่างฐานะกับคุณ คนที่ค่อนข้างดูดี คนที่ค่อนข้างมีพร้อม คนที่ค่อนข้าง สมบูรณ์มากๆเลยอ่ะนะเขาน่าจะเขา The Star น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ใครๆก็รู้จักเขาสามเหรียญ The Star โอ้แสดงว่า ความรักที่เขามีให้คุณอ่ะมันเยอะอยู่นะคนคนนี้ ค่อนข้างต่างกับคุณนะค่อนข้าง ถ้าคุณไม่ต่างถ้าคุณไม่เรียกอะไรนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงเขาก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าหรือว่าถ้าพูดถึงเขาและหรือว่าถ้าพูดถึงเขาคนนี้ทุกคนต่างรู้จักเขามันเป็น The Star ไง คือถ้าไม่ใช่ต่างคนต่างมีใครมีชื่อเสียงใครมีหน้าตาทางสังคมเลยนะแสดงว่า แสดงว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างเขาเรียกอะไรนะมีดีพอสมควรนะมันเป็น The Star ไงแม่หมอว่านะค่อนข้าง เออค่อนข้างดูดีเลยแหละนะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูดีสวยเลยแหละดูดูดีอ่ะนะถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดีใครๆก็ชอบเขาเลยแหละอืม แต่วันนี้เรามาดูความรักที่ ที่เขามีให้คุณโอ้คุณเป็นรักแรกพบของเขา คุณเป็นความสดใสของเขาคุณเป็นคนที่เขาลืมไม่ได้คุณเป็นคนที่เขาตกหลุมรักมันเป็น The Star ไง คุณเป็นคนที่เขาอยากจริงใจด้วยนะแต่คนคนนี้เห็นไหมด้วยมันสามเหรียญและ The Star เห็นไหมแสดงว่ามันมีใครบางคนที่ตัดสินใจไม่ได้ นะมันมีใครบางคนที่ อยากเข้ามาหาแต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะน่าจะห่างกันน่าจะไม่ได้คุยกันน่าจะ เขาเรียกอะไรนะ น่าจะต่างคนต่างรักกันน่าจะต่างคนต่างคิดถึงกันแหละแต่ตอนนี้เขาถ้าถ้าถ้าเป็นเขานะเขารู้สึกว่ากล้ากล้ากลัวกลัวนะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะห่างอาจจะไกลกันก็ได้เนาะเขาก็เลยรู้สึกว่า เขายังอยากจะกลับมาหาคุณอะเออคนคนเนี้ย สามเหรียญแล้วก็ The Star แสดงว่าคนคนนี้อยากจะเข้ามาคุยกับคุณนะ แต่ว่า The Star ขึ้นแสดงว่ามันไกลกันด้วยแล้วเขาก็ไม่กล้าด้วยนะแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเป็นความรู้สึกอะเขายังตัดคุณไม่ได้แน่นอน นะ คุณกับเขาอาจจะเขาเรียกอะไรนะมันเป็นความรู้สึกที่มันลึกไปแล้วอ่ะเขาเข้าออกแสดงว่ารักๆเลิกๆเนาะบางคู่อ่ะ แต่ยังตัดกันไม่ได้หรอกแล้วก็ตัดคนเก่าๆไม่ได้ด้วยนะ อืม หรือว่าถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีมันรักกันอยู่แล้วแสดงว่าคุณสองคน ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าอยากเนี่ยที่แม่หมอบอกแหละเนาะอยากจะทำอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจอ่ะกำลังมีการวางแผนอยู่นะ อืม ความรักที่เขามีให้คุณ โอ้ คุณเป็นคนที่เขาต้องการมากๆเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่เขาต้องการอยู่ด้วย คุณเป็นคนที่เขาต้องการพักกายพักใจ คุณเป็นคนที่ เออ ถ้าเป็นต่างชาติอ่ะนะ เขาอยาก เขาอยากอยู่กับคุณเลยนะ ถ้ามันเป็นคนไกลอ่ะนะ เขาอยาก เขาอยากมาอยู่กับคุณ เขาอยาก เขาเรียกอะไรนะ สามเหรียญ The Star แสดงว่าใครบางคนถ้ามันอยู่ไกลกันอ่ะ แสดงว่าอยากอยู่ด้วยกันอ่ะนะ ไม่คุณย้ายไปประเทศเขา เขาก็ย้ายมาประเทศเรา หรือว่า หรือว่าถ้าเป็นคนไกลก็อยาก อยากมาเจอกัน อยากมาอยู่นะ ถ้าคนที่ทะเลาะกันก็ยังไม่ได้ห่างจากกันหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวก็กลับมานะ เขายังตัดคุณไม่ได้หรอก ความรู้สึกเขาตอนนี้เขายังคิดถึงคุณมาก คนคนนี้ นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่ คุณกับเขาอาจจะโกรธกันหลายครั้งแล้วก็ได้เนาะ แล้วก็ให้อภัยกันตลอดอ่ะ จนเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใจดีมากอ่ะ คุณเป็นคนที่ให้อภัยเขาได้ตลอดก็ได้นะ เขาถึงรู้สึกว่าเขาลืมคุณไม่ได้นะ คนคนนี้ค่อนข้างดูดีนะ เออ เขาผ่านอะไรมาเยอะก็ได้ The Star จนเป็น The Star แล้วอ่ะ แสดงว่าค่อนข้างดูดีมีฐานะค่อนข้าง ค่อนข้างดูดีอ่ะ แล้ว แล้วพอมาเจอคุณเห็นไหม เขาลืมคุณไม่ได้อ่ะ แสดงว่าคุณต้องมีเรียกอะไรนะ ในใจเขาอ่ะ แสดงว่าเขาหลงรักคุณไปแล้วนะ คนคนนี้เขาลืมคุณไม่ได้หรอก ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ห่างไปนิ่งไป เดี๋ยวก็มานะ The Star เห็นไหม เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็กลับมาหาคุณเห็นไหม ตอนนี้กำลังหาทางที่จะเข้ามาหาคุณอยู่ ยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่ ยังตัดสินใจอยู่ จะเอายังไงดี อืม หรือคุณก็ได้เนาะ คุณรู้สึกว่าอยากพักกายพักใจและคุณอยาก มันเหมือน The Star แม่หมอว่ามันรู้สึกว่า ยังรักอะ แต่ว่ารู้สึกว่า เหมือนคนอกหักเลยอะ <laughs> เหมือนคนอกหักเลยอะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่ดีอะ แสดงว่าคุณก็รักเขา เขาก็รักคุณเหมือนกันนะ อืม คุณเป็นคนที่ใจดีสำหรับเขาอะ คนคนนี้ตัดคุณไม่ได้หรอก ถึงจะตัดกันไปหลายรอบ ห่างกันไปหลายรอบก็กลับมาเหมือนเดิม ถ้าคุณรู้สึกเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ ถึงจะอยู่ไกลนะ ถึงจะอยู่ไกลแต่ใจก็แบบว่าคิดถึงคุณนะ คนคนเนี้ย The Star แม่หมอว่าเป็นคนต่างชาติแน่ๆบางคนอะ ไกลกันอะ แต่ว่าใจอะอยากกลับมาหาคุณแล้ว ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็คนไกลอะ แต่ว่าคิดถึงคุณมากๆเลยอะนะ ความรักที่เขามีให้คุณ โอ้โห จะมีคนจะมีคนเดินทางมาหาคุณ จะมีคนส่งข้อความมาหาคุณ จะมีคนไกลบินมาหาคุณกระทันหันเลย ถ้าคุณกำลังรอคนไกลอยู่นะ อืมความรักที่เขามีให้คุณมากเลยคนคนนี้เขาต้องการคุณมากชอบคุณมาก แสดงว่า The Star แล้วก็แปดไม้เท้า แสดงว่ากำลังตัดสินใจอยู่ แต่ว่าก็มานะ ถ้าคุณกำลังรอใครอยู่มามานะ มาแบบกระทันหันเลยแหละ อาจจะบินมาหรือส่งข้อความมามานะเขารู้สึกว่าถ้าคุณกำลังคุยออนไลน์อยู่ คุณกำลังจะพบรักนะ คนคนนี้ปิ๊งคุณหนักมาก ถ้าคุณกำลังหาคู่ออนไลน์หาคู่ต่างชาติอยู่ แสดงว่าถ้าใครกำลังหาคู่ออนไลน์อยู่หาได้เลย <laughs> คุณจะเจอนะ แล้วคนนี้ค่อนข้างดูดีอ่ะ แล้วก็มี อืม แต่คุณก็คุยหลายคนอยู่นะ ก็มีคนชอบหลายคนอยู่ คุณก็พิจารณาดูนะ อืม ความรักที่เขามีให้คุณ สามเหรียญ The Star แล้วก็แปด แปดไม้เท้า โอ้ แสดงว่าคนคนนี้มีความจริงใจให้คุณมากๆเลยอ่ะ มีความต้องการคุณมากๆเลย The Star ราศีกุมเนาะ ราศีกุมมันมันธาตุลมนะเนี่ย อืม โอ้ อันนี้ก็ไม้เท้า ไม้เท้ามันลอยอยู่ในอากาศอ่ะ มันเหมือนคนไกลเลยอ่ะ หรือคนที่ห่างจากเรา หรือคุณคุยกันทางอากาศทางออนไลน์กันประจำเลยนะ คนคนนี้ทำงานเยอะหรือดิวกันเรื่องงานก็ได้นะ หรือหรือหรือเขาเรียกอะไรนะ หรือคุยกัน เรียกอะไรนะ เจอกันเพราะแบบคุยกันทางด้านภาษาอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือเจอกันเพราะการเรียนก็ได้ ไปเรียนไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย อืม แปดไม้เท้า แสดงว่าถ้าคุณกำลังรอข้อความจากใครอยู่ คนคนนี้ส่งมาหาคุณหลายรอบแล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกนะ ส่งมาหลายรอบ หรือว่ารู้สึก The Star นะรู้สึกตัดสินใจกล้าๆกลัวๆเห็นไหม ตัดสินใจแล้วจะมาหาคุณจริงๆ จะมีคนไกลบินมาหาคุณเดินทางมาหาคุณส่งข้อความมาหาคุณเดี๋ยวแม่หมอขอดูอีก โอ้ทำไมมันเป็นไพ่ดีจังเลย ความรักที่มีให้คุณ อืม ก็ตกหลุมรักคุณเลยแหละ The Star นี่มันไพ่แบบรักแรกพบ แปด แปด แปดไม้เท้าอีกหลายใช่เลย เสน่ห์หนักมาก เสน่ห์แรงมาก อยากคุย อยากเจอคุณหนักมากตอนนี้เห็นไหม ข้อความเห็นไหม เขาเปิดอ่านข้อความตลอดเลยเห็นไหม คนคนนี้เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็ตัดกันไม่ขาดแปดไม้เท้าอ่ะอย่างตอนนี้นะถ้าเป็นตอนนี้ก็คิดถึงคุณหนักมากคนไกล เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูกันเนี่ยไม่เกินเดี๋ยวเขาก็ส่งข้อความมาเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาหานะถ้าเป็นคนไกลอ่ะ อืม ความรักที่เขามีให้คุณโอ้มันจริงใจมากเลยอ่ะนะ วางแผนที่จะอยู่กับคุณวางแผนที่จะมาหาคุณ เห็นไหมถ้าคุณกำลังพบรักออนไลน์อยู่ถ้าคุณกำลังคุยกับคนไกลอยู่เห็นไหมเขาจะบินมาหาคุณนะแล้วก็แล้วก็มาวางแผนคุยกันว่าจะเอายังไงเห็นไหม สำหรับใครบางคนคุยกันเรื่องงานด้วยนะเห็นไหมวางแผนที่จะคุยกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจ อืม ความรักที่เขามีให้คุณ โอ้โห The Star แปดถ้วยแล้วก็ The Star แปดไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วยโอ้ ทำไมมันดีจังเลยอ่ะ มันจริงใจมากเลยอ่ะถ้าคุณกำลังถ้าคุณกำลัง happy กับความรักอยู่ถ้าคุณกำลังคุยกับคนไกลอยู่ เห็นไหม เขากล้ากล้ากลัวกลัวเห็นไหมคนคนเนี้ยตัดสินใจอยู่เห็นไหมเขาจะบินมาหาคุณจะส่งข้อความมาหาคุณเห็นไหมจะบอกรัก อืม อยากบอกรักอยากง้ออยากขอโทษ โอ้แสดงว่าเป็นคนที่ดูดีมากๆเลยนี่ The Star นี่ก็ Eight of Cups แสดงว่าเป็นคนที่ต่างวัยต่างฐานะแต่ว่าดูดีนะ อาจจะเป็นคนไกลอ่ะนะ อืม คนที่ค่อนข้างนิ่งนะคนที่ค่อนข้างเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกแต่มีความมั่นคงจริงใจมากๆนะ เห็นไหม คนคนนี้เวลาเขาตัดสินใจเรื่องงานเรื่องอะไรเขาเด็ดขาดมากๆเลยอะเวลาเขาจะทำอะไรแล้วเวลาเขาต้องการอะไรเขาจะเอาเดี๋ยวนั้นตอนนั้นเห็นไหม เห็นไหมเขาเก็บไว้ไม่ไหวเลยเห็นไหมเขาอยากจะพุ่งเห็นไหม แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังคุยออนไลน์คุณกำลังพบรักอ่ะโอ้ แสดงว่า กำลังมีคนส่งข้อความมาหาคุณคุณจะ เห็นไหมเขาอยากจะเอาใจคุณเห็นไหม แสดงว่ามันมีคนอยากมาง้อคุณเห็นไหม คุณจะได้สิ่งดีๆเห็นไหมเขาจะมีของขวัญของฝาก คุณจะได้ของขวัญของฝากจากคนรักสิ่งดีๆนะเนี่ย เห็นไหมคุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ อืม หรือว่าถ้าคนที่คุณทะเลาะกันเห็นไหมกลับมา กลับมาเห็นไหมส่งข้อความมาบอกรักขอโทษคุณจริงด้วยเห็นไหม โอ้ ง้อด้วยของมีค่าเหรอเนี่ย ความรักที่เขามีให้คุณมันมากนะถ้าถ้าเรามาถามถึงความรักอ่ะมันมากจริงๆเห็นไหมมันมีความต้องการมาก มันมีความต้องการมากเห็นไหมอยากจะพุ่งมาเลยอ่ะ เดี๋ยวจะส่งข้อความมาเห็นไหมแล้วก็บอกรักบอกคิดถึง อืม คนคนนี้อาจจะมาหาคุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้เนาะ อืม ถ้ามันบล็อกกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะจะเดินทางมาหาคุณนะคนคนเนี้ย แสดงว่าสำหรับใครบางคนก็คุยข้อความกับคนไกลเป็นประจำเลยอ่ะเนาะเขารู้สึกว่า คุณแบบพูดมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะอืม แสดงว่าความรักที่เขามีให้คุณ ไพ่มันออกมาดีหมดอ่ะแม่หมอว่าโอ้เขาอยากแต่งงานกับคุณยายคุณเป็นคนรักยายคุณอยู่กับเขา นะถ้าตอนเนี้ยใครที่บล็อกกันเห็นไหมเขาบอกว่าเขาส่งข้อความมาหาคุณไม่ได้นะ หรือถ้ามันเป็นคนไกลเห็นไหมมันเป็นอากาศอะ ไม้มันพุ่งพุ่งแสดงว่ามีจะมีการบินมาหาเดินทางมาหา แบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะนะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันโดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้เนาะแบบ อยู่ๆก็บังเอิญอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้เจอแล้วเขาก็ชอบคุณมากเลยอะเห็นไหม พอพูดพูดกันเห็นไหมพอมีการพูดกันพอมีการสื่อสารกันเรื่อยๆเห็นไหมเขากลับไปอ่านข้อความอ่ะ เขาชอบมากเลยอ่ะสิ่งที่คุณพูดอ่ะโอ้คนคนนี้แสดงว่า แสดงว่าตอนที่ห่างไปแสดงว่าตอนที่ไม่ได้คุยกับคุณแสดงว่า เขาอ่านข้อความไปอ่านหมดเลยอ่ะนะเขารู้สึกเขาคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ นะ ตอนนี้อาจจะบล็อกกันแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าแต่ว่าถ้าคุณกำลังมาดู แสดงว่าถ้าคนบางคนพบรักก็ได้นะบางคนกำลังปิ๊งแต่ว่าเขาชอบคุณมากเห็นไหมรักล้นใจเลย อืม Eight of Cups ใบเนี้ย คนนี้ค่อนข้างขี้อายนะเนี่ยเห็นไหม จะอยากขอโทษคุณเดี๋ยวก็ส่งมาอืม ความความรักที่เขามีให้คุณมากถ้าคุณกำลังคุยกับคนโสดโอ้ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้แบบ อืม คุณจะได้คบกับคนที่ค่อนข้างดูดีมีฐานะมากๆเลยอะนะ แม่หมอว่าถ้าใครคุยคุยกับคนต่างประเทศอยู่คุยออนไลน์อยู่คนคนนี้ค่อนข้างชอบคุณจริงๆนะ เออเขาชอบจริงๆอยากแต่งงานอยากมาหาคุณเลยแหละนะเดี๋ยวก็มาถ้ามีการคุยกันออนไลน์อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาหานะอืม ความจริงใจที่เขามีต่อคุณแสดงว่าถ้าคนที่ที่เป็นครอบครัวกันเห็นไหม เห็นไหมคุณวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างเห็นไหมวางแผนร่วมกัน อืม อาจจะกำลังวางแผนเห็นไหม คุณอาจจะกำลังแบบอยากพักผ่อนอยากเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้สำหรับใครบางคนอ่ะ อืม ถ้ามันวางแผนในอนาคตเห็นไหมคุณอยากจะวางแผนธุรกิจอะไรที่มันมั่นคงเห็นไหมในบั้นปลายอ่ะ คุณอยากพักผ่อนคุณอยากหาที่ที่มัน สงบจริงๆอ่ะอยู่ร่วมกันจริงๆที่มันมีความสุขจริงๆอ่ะนะ อืม ความรักที่เขามีให้คุณถ้าคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วแบบรักกันดีแม่หมอว่าเนาะ คุณวางแผนที่จะไปเที่ยวกันก็ได้นะเร็วๆนี้นะคุณจะได้ไปพักผ่อนนะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ